จ้ะทุกคน มันมีตัวอะไรแปลกๆมันกินพริกกันจ้ะทุกปีไม่เคยมีอะไรมากินอย่างนี้นะปีนี้มี ตัวอะไรก็ไม่รู้ น่ะ มันเอาพริกมากินหล่นเต็มเลย เนี่ยเราก็แทะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย น่ะเขาจะแทะเป็นแหว่งๆประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยตายแล้วเต็มเลยอ่ะอยู่ใต้ต้นกะเพราก็มีน่ะ น่ะเขาลากไปกินตัวอะไรทุกคนอืมเต็มเลย ต้นพริกอยู่นู่นนะไกลมากทุกคนมันเขาลากมาถึงเนี่ย เนี่ยเต็มเลยว่าแล้วทำไมพริกไม่ค่อยแดงแดงไม่ได้แดงมีคนมา ไม่ใช่มีคนดิตัวอะไรก็ไม่รู้ หลายเม็ดเลยอ่ะโดนเขาเอาไปกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูทุกคน เต็มพื้นเนี่ย อ้าวงานเข้าแล้ว ทุกปีปลูกพริกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ปีนี้โดนอะไรเอามากินไปหมดแล้วทุกคน ไอเราคิดว่าปลูกพริกนะปลอดภัยแล้วทุกคนไม่มีอะไรมากัดมากินมันเผ็ดเนาะมันไม่ใช่แล้วจ้ะ ต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ละพริกเขาก็กินทุกวันเนี่ย โอ้ยอยากแต่ทุกคนวันนี้ทำปลานิลทอดให้ลุงป๊อบกินจ้ะ เนี่ยหั่นเป็นชิ้นแบบประมาณนี้จ้ะมันจะทอดง่าย ไปทอดไปละสองสามอัน ตัดแบบนี้มันก็กินง่ายไปอีกแบบนึงทุกคน จะเหลืองได้ที่ละ แต่ถ้าไม่มีหน้าหนาวหิมะตกอะจ้ะ อยากจะมาทำครัวด้านนอกอย่างเงี้ยทุกคนนะด้านนอกก็เก็บของเลยทุกคนมีพวกน้ำน้ำดื่มอะไรพวกนี้จ้ะถ้าถ้าหน้าหนาวก็จะไปเก็บในบ้านถ้าหน้า ร้อนก็จะมาเก็บด้านนอก ชอบครัวข้างนอกมากกว่า ถึงจะยังไงอ่ะมันมันทำความสะอาดง่ายอยู่นะ แล้วมันก็ไม่มีกลิ่นอาหารอยู่ในบ้านด้วย ก็แค่เตรียมของในบ้านแล้วก็ยกออกมาทำข้างนอกมันก็ง่ายนะทุกคนชินแล้วแหละออกมาทำบ่อย กำลังสวยนะ ต้องทอดสองรอบจ้ะ กินเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูไหมยังอยู่อีกครึ่งหนึ่ง อืมงามอยู่ทุกคนเห็นไหมพอดีคำ ไม่ใช่พอดีคำหรอกแต่มันจะใหญ่ไปหน่อยแต่ก็เออโอเคอยู่นะ ป๊อบชอบกินมากเลยทาลาเปียเนี่ย จะไม่ใส่แป้งเยอะ คลุกๆนิดนึงพอมันมีไอ้นั่นจ้ะ มันเป็นเนื้อปลาล้วนๆ น่ากิน จริงๆ มีคนคอมเมนต์บอกนะว่าจะกินของทอดของมันเยอะนะ นี่ก็ไม่ค่อยกินเยอะนะทุกคนเต็มที่ก็สองชิ้นสามชิ้น เพราะว่า กินของมันทอดทีไรก็มีอาการทุกทีเวียนหัว จะทุกคนทอดสองรอบก็ได้ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะถ้าเป็นเงินไทยก็จะประมาณสองร้อยบาทนี่แหละสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบอันนี้ลูกป๊อปกินคนเดียวกับหมดเลยนะ นี่จะกินประมาณสามชิ้นสี่ชิ้นที่เต็มที่แล้วจ้ะทุกคนแต่ทุกคนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มคล้ายๆปลาราดพริกก็จะมีหอมมีกระเทียม มีพริกแห้ง แล้วก็ใส่พริกสดไปด้วยนี่จ้ะแล้วก็น้ำมะขามเปียก มันจะออกเปรี้ยวหวานนะจ๊ะทุกคนรสชาติออกเปรี้ยวหวาน มีคนมาขโมยกินของด้านหลังแล้วทุกคน เดี๋ยวหันไปดูหน่อยเด้อ แทนแทนแทน <laughs> นี่ไงขโมยจับได้ละนี่จ้ะทุกคนขโมยจับไปแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs>
Good.
จะชอบเสร็จไม่ทันเราอยากจะมากินอ่ะลุงป๊อปอ่ะ จะทุกคนเสิร์ฟกันง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะ ดู แกกินแกกินหมดทุกครั้งนะทุกคนไม่ เหลือ
It's kind of new, cutting them up into smaller pieces.
Yeah, easy to fry and easy to eat.
Well, well, good.
<laughs>
I'm just getting into it. I wish I could have some.
ใส่อันนี้เลยแทนที่จะ ใส่จานให้แกเอาแบบอย่างนี้เลยจ้ะกินกันแบบง่ายๆ
Dramatic new images from above Asheville, North Carolina. So much.
Okay, can I
Two breaking news stories. The disaster unfolding in the southeast right now from deadly flooding after Hurricane Helene and mass evacuations from a chemical plant fire outside Atlanta.
ดูข่าว กิจวัตรประจำวันกินอาหารเย็นแล้วก็ดู ข่าวทุกคน
Dramatic new images from above Asheville, North Carolina.
จากของเจ้าตัวอันนี้คืออ่อมอ่อมกึนไก่นะจ๊ะเครื่องในไก่อะจ้ะ ทำเมื่อเช้าอะจ้ะเหลือเอามากินตอนเย็น เห็นไหมทุกคนไม่เหลือเลยจ้ะ จ้ะทุกคนตอนนี้เข้าหน้า fall แล้วนะจ๊ะเข้าหน้า fall เต็มเต็มตัวแล้วจ้ะอากาศกลางคืนก็จะหนาวตอนเช้าก็จะหนาวแต่กลางวันก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อย ใบไม้ก็เริ่มจะโรยราเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วจ้ะทุกคน แต่ทุกคนเมื่อกี้น่ะไอ้ที่ทอดปลาน่ะรู้ไหมลูกป๊อปก็กินเกลี้ยงเลยจ้ะกินแบบ ได้กินแค่สองชิ้นครึ่งเองน่ะแต่แต่แต่อันนี้ก็กินไปเยอะเลยจ้ะอ่ะพวกอาหารทอดเพราะว่าพยายาม พยายามไม่กินอาหารทอด เพราะว่าเป็นคนมีโรคความดันสูงอยู่แล้ว แต่ลุงป๊อปอะจ้ะแกไม่มีความดันสูง แกความดันปกติแล้ว แกก็กินมันกินอะไรได้ปกตินะ ลุงป๊อปน่ะพูดถึงสุขภาพแกก็แข็งแรงดีอยู่อยู่จ้ะแกจะมีปัญหาปวดเจ็บหัวเข่า แกเคยเกิดอุบัติเหตุตอนเล่นกีฬาแล้วก็เจ็บ บางครั้งแกก็จะเดินขาโก่งๆเยอะๆหน่อยจ้ะบางครั้งนะ แต่บางครั้งแกก็เหมือนจะควบคุมได้ดีหน่อยเพราะว่ามันมันก็เจ็บเยอะเป็นบางครั้งแกบอก ไม่แน่แกบอกอนาคตอาจจะต้องผ่าอีกรอบก็ได้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่า จะยังไงก็เช็คเรื่อยๆจ้ะ แกก็เคยผ่าตัดหัวเข่ามาแล้วครั้งหนึ่งแกอาจแกบอกว่าอาจจะต้องผ่าอีกรอบ ถ้ามันเจ็บเยอะอะไรเงี้ยแต่ทุกคนแล้วก็มีเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้ฟัง เมื่อสองคืนก่อนนะจ๊ะผ่านมา คืนนี้ ผ่านมาได้คืนสองคืนแล้วจ้ะ ข้างบ้านตรงนั้นอ่ะเขาตายเขาตายในบ้านเลยจ้ะเขาเป็นโรคแก่ชราตายนี่แหละจ้ะ เมื่อ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ลุงป๊อปก็ไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าแม่เขาอะป่วยไม่กินอาหารมาหลายวันแล้วคือรอ คือรอแต่วันตายอะไรเงี้ยจ้ะเออเขาก็บอกประมาณนั้นแหละเขาบอกไปถึงอาทิตย์มั่งแม่เขาก็เสียตอนเสียมันเสียกลางคืนเนาะ ก็เขาจะมีรถทาง funeral home อะไรจะมารับศพ มารับศพไป คือที่ที่อเมริกานะจ๊ะเขาไม่เหมือนบ้านเราเนาะมีคนเสียคนอะไรจ้ะเขาก็จะโทรเรียก funeral home มาเอารถมารับ เอาศพไปจัดการเลย คือเขาไม่ต้องทำอะไรมากมาย มันมันอะไรมากมาย มันมันไม่มีพิธีอะไรมากมายอ่ะจ้ะจัดกันแบบ แบบบ้านเราต้องไปเก็บไว้ที่วัดสวดอะไรเงี้ยแต่ทางฝรั่งเขาไม่มีจ้ะเขามีเนี่ยจ้ะโทรมาตามแล้วเขาก็จะมาเอาศพไปเขาก็จะไปจัดการเผาอะไรแล้วเขาจะ ให้ไปเอากระดูกอะไรเงี้ยเวลาเขาทำพิธีเสร็จเออให้ไปเก็บกระดูกผงกระดูกอะไรเป็นผงเนี่ยเออนั่นแหละ เขาก็ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนบ้านเรานะจริงๆมันง่ายกว่าบ้านเรา แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า เคยถามลุงป๊อปช่วงแม่ย่าน่ะ แต่ว่าแกก็บอกว่า ลุงป๊อปแกก็ไม่ค่อยรู้หมดทุกอย่างเพราะว่าส่วนมากจะเป็นพี่สาวแกจัดการไง แต่แม่ย่าแกก็ไม่ได้ตายอยู่ในบ้านนะแกจะอาจจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าตอนแกอยู่บ้านพักคนชรานะจ๊ะ ค่าเช่าก็แพงนะแม่ย่าเช่าอ่ะเดือนละ รวมนู่นรวมนี่ประมาณสามพันนะนะค่านู่นค่านี่ด้วยนะ เพราะว่าแกก็เช่าห้องแบบ มันเป็นมันมันไม่ใช่เป็นบ้านพักแบบมันเข้าไปเหมือนเป็นห้องชุดนะจ๊ะมันมีสองห้องนอนสองห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะที่แม่ย่า ที่แม่ย่าไปอยู่มันก็เลยจ่ายแพงแล้วก่อนแกเสียเขาก็ คือเวลาคนป่วยใกล้จะเสียเขาก็จะมีอีกสถานที่หนึ่งนี่จ้ะที่ว่าคนนอนรอความตายอยู่อะจ้ะเขาไปอยู่กันเขาจะเรียก เหมือนฮอป hospital นี่แหละ แต่เขาไม่เรียกเต็มเต็มเหมือน hospital เขาเรียกอะไรฮอปพิทฮอปเพิร์อะไรที่สักอย่างนี่ทุกคน เป็น hospice นี่แหละอะคือคือเป็นที่ที่ว่าเขาไว้สำหรับคนที่รอความตายอย่างเดียวจ้ะคือป่วยแบบรักษาไม่หายแล้วเป็นโรคแบบหนักๆหรือไม่ก็แก่นับวันที่จะตายอย่างแม่ย่าไปอยู่แค่ประมาณสิบสองอาทิตย์ละมั้งสิบกว่าวันนี่แหละแกก็เสียเออแม่ย่าไปอยู่ได้สิบกว่าวันแกก็เสีย คือเขาจะมีพวกพยาบาลอะไร ตัดสินใจว่าเอออาการขนาดนี้สมควรจะย้ายไปอยู่ที่นี่ได้แล้วสถานที่ที่รอความตายอะไรประมาณนั้นจ้ะ ก็ตอนไปตอนไม่ยากก็ไปไปดูบ่อยเลยจ้ะไปดูแกแทบทุกวันเลยมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านน่ะอยู่ ขับรถไปประมาณห้านาทีก็ไปเยี่ยมแกทุกวันทุกวันแหละแต่ตอนนั้นไม่ค่อยกล้าถ่ายวิดีโออะไรเท่าไหร่เพราะว่าอย่างลุงป๊อปแกก็โศกอยู่ในความเศร้าเสียใจอย่างอะไรเนี่ยก็ไม่กล้าขอแกว่าขอถ่ายวิดีโออะไรเลยไม่ไม่กล้าเลยนะตอนนั้นนะอืม ก็เลยมีภาพวิดีโอตอนแม่ย่าแต่มันก็ดูไม่ดีหรอกทุกคนเห็น เห็นสภาพแกแล้วมันก็อนาถอะเนาะไม่อยากจะ ถ่ายแกไว้ ถึงถ่ายก็เอามาเอามาโพสไม่ได้หรอกก็เลยไม่ได้ถ่าย จ้ะคือคืออยู่อเมริกามันก็จะมีแบบทั้งที่ว่าคนเสียอยู่ที่บ้านแล้วก็คนที่ไปเสียอยู่ในสถานที่รอความตาย อะไรอย่างเงี้ยจ้ะถ้าถ้าเวลาเสียปั๊บทางไอ้นั่นจ้ะเขาก็จะโทรตามญาติให้ไปอย่างแม่ย่านี่เสียประมาณตีสองนะ มีโทรศัพท์พี่พี่สาวลุงป๊อปก็โทรมาหาลุงป๊อป ก็ ไปเขาก็ไปหากันตอนกลางคืนเลยจ้ะแต่วันคืนแม่ย่าไปไม่ แม่ย่าเสียไม่ได้ไปที่นู่นนะจ๊ะเพราะว่าลุงป๊อปบอกไม่ต้องไปหรอกมันเป็นเรื่องของทางไอ้นี่เขาที่จะ ที่จะจัดการแล้วเราก็แค่รับรู้เฉยๆแกก็ไป ไปคุยกันนะนี่จ้ะแล้วทางไอ้ funeral home เขาก็มาเอาศพไปแกก็กลับบ้านมานอนปกติ ตอนเช้าก็ถึงไปที่ funeral ไปไปคุยกับทางไอ้นั่นจ้ะ ว่าเขาจะจัดมีพิธีจัดให้วันไหนเขาจะทำอะไรเขาก็มีการปรึกษากันหาข้อมูลของแม่ย่าเพื่อไปทำไอ้ตะคริปอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ เวลาจัดงานศพเขาก็จะประมาณนี้จ้ะแต่ค่าใช้จ่ายนี้ไม่รู้เลยเพราะว่า ไม่รู้เพราะว่าทางแม่ย่าแกก็มีเงินไว้จ่ายของแกเนาะเราก็ไม่เดือดร้อนหรอกแม่ย่าแกจะมีเงินพวกเก็บเงินสำรองอะไรของแกเยอะ แกเสียแล้วก็ยังเหลือแบ่งไว้ให้ลูกหลานอะไรอีก แกไม่แก ก็ประมาณนั้นแหละจ้ะเออจากคลิปนี้ก็จะลากันแค่นี้ก่อนละทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะบ๊ายบายจ้ะ มาทักมาทายกันแค่นี้ก่อนจ้า